บริหารแนะนำตัวสักนิดนึงอะค่ะ
ค่ะก็ขอสวัสดีนะคะทุกๆคนนะคะแล้วก็วันนี้ก็ถือว่า เป็นวันดีนะคะที่ทางน้องๆให้เกียรติมาเยี่ยมเยียนพี่ที่บริษัท Power Olan นะคะซึ่งกระดาษผลิตกระดาษทิชชู่ยี่ห้อวีวีนะคะ ก็ตัวพี่เองชื่อคุณพันนิพานามสกุลโอฬารธรรมกิจนะคะหรือว่าพี่บีนะคะเรียกกันง่ายๆว่าพี่บีก็ได้นะคะ
ค่ะสำหรับที่โอรานพาวเวอร์เนี่ยค่ะก็คือมีธุรกิจอะไรบ้างคะที่ทำอยู่ตอนนี้อะค่ะ
บริษัท Power Olan เนี่ยมีสินค้าจริงๆอ่ะ100กว่า SKU เลยนะคะจะแบ่งเป็นกลุ่มของกระดาษทิชชู่นะคะในบรรดากระดาษทิชชู่เราก็มีเยอะ ไม่ว่าจะเป็นกระดาษชำระห้องน้ำนะคะจัมโบ้โรกระดาษ facial คือเช็ดหน้านะคะมีหลายขนาดแล้วก็มี pop-up นะคะที่ใช้ตามร้านอาหารและพกพาพวก ทิชชู่แบบ Popteen นะคะและ ในส่วนของเคมีภัณฑ์เราก็มีหลาย item เลยนะคะที่ดังที่สุดก็คือของเราคงรู้จักกันดีคือน้ำยาล้างจานยี่ห้อปินโต้นะคะซึ่งตัวนี้ก็เป็นตัวเด่นของบริษัทอีกตัวหนึ่งนะคะซึ่งไม่แพ้กับกระดาษทิชชู่วีวีนะคะในเคมีภัณฑ์เนี่ยก็ประกอบหลายตัวเลยไม่ว่าจะเป็นน้ำยาล้างจานน้ำยาถูพื้นน้ำยาซักผ้าน้ำยาปรับผ้านุ่ม ล้างห้องน้ำแล้วก็รวมไปจนถึงผงซักฟอกนะคะแล้วก็มีสินค้าอื่นๆอีกรวมก็จะเป็นพวกทิชชู่เปียก แปรงสีฟัน และอื่นๆอีกหลายตัวเลยค่ะก็เป็นร้อยอะค่ะเป็นร้อย
ค่ะ
ค่ะ
และในที่ผ่านมาคือภาพรวมของธุรกิจเราเป็นยังไงบ้างคะที่ผ่านมา
ภาพรวมของธุรกิจถือว่า ตัวเลขพี่ไม่ลดก็เป็นอันพอใจแล้ว ตอนแรกก็ยังคิดว่าตัวเลขเราอ่ะไม่โตแต่จริงๆคือเราโตโตเพราะอะไรเพราะว่ามีคู่แข่งรายอื่นเข้ามาในตลาดแล้วก็ แชร์ตัวเลขไปบ้างในบางส่วนฉะนั้นในการทำเป้าของพี่อ่ะปีนี้พี่ประกาศเป้าไว้ 1,800 ล้านเนี่ย พี่คิดว่ามันเข้าเป้าทุกเดือนเพราะว่าเราต้องตีไปประมาณ130ล้านทุกเดือน แล้ว130ล้านทุกเดือนเนี่ยเราทำมาได้ทุกเดือนจนถึงเดือนเนี้ยเดือนกันยาเราก็ยังทำได้อยู่ซึ่งฉะนั้นพี่ก็เลยมองว่าการทำธุรกิจของพี่ยัง คงตัวและมีโอกาสโตด้วยเพราะว่าเราขยายงานออกต่างจังหวัดครอบคลุมเต็มพื้นที่ของประเทศไทยค่ะ
และในส่วนของปีนี้เองคือตั้งเป้า Market Share ที่จะไว้เท่าไหร่ยังไงบ้างคะ Market Share ที่จะ ชิงส่วนแบ่งทางการตลาด
ก้อนเค้ก ก้อนเค้กจริงๆแล้วอ่ะในวงการของตลาดกลางลงล่างเนี่ยพี่พูดถึงตลาดเขาเรียกว่าตลาดสินค้าราคาประหยัดนะคะซึ่งตัวตลาดเนี้ย มาก้อนเค้กเลยจริงๆถ้าก้อนเค้ก100%อ่ะ พี่ให้ของบริษัทเราอ่ะกินเนื้อเค้กไปอยู่ประมาณ 70 70 นะคะ 20% เป็นคู่แข่ง และแบรนด์อื่นๆที่เข้ามากวนใจ 10% ค่ะก้อนเค้กเราจะใหญ่สุดค่ะ
ค่ะ ค่ะอันนี้ก็คือภาพรวมของความสำเร็จของ Power Ola ไหมคะมีหลักการบริหารยังไงให้ธุรกิจประสบความสำเร็จจนถึงทุกวันนี้อะค่ะ
การบริหารให้ธุรกิจสำเร็จเนี่ยพี่บอกเลยว่ามันเป็นความเป็น identity ของเจ้าของ มีเจ้าของต้องมี vision เจ้าของต้องมีมุมมองที่ดี แล้วก็เจ้าของต้องเป็นคนดีด้วย เจ้าของต้อง เข้าใจถึง ระดับเขาเรียกระดับลงล่างอะระดับ ปฏิบัติการอะเราต้องเข้าถึงให้หมด จุดสำคัญของการบริหารที่นี่แล้วประสบความสำเร็จมันคือการใส่ใจที่นี่ถ้าเกิดเดินขึ้นเข้ามาก็จะเห็นตรงทางขึ้นตรงข้างบันไดตรงนั้นนะคะ บุคลากรสำคัญอันดับหนึ่งอันนี้พี่บียังใช้การได้มาเป็นเวลาโอ้โห20 กว่าปีพี่ยังใช้เรื่องของคนสำคัญอยู่การบริหารคนเนี่ยเราต้องให้ คะแนนนี่คืออันดับแรกๆต้นๆเลยเราต้องให้เขาก่อนนะคะ ตัวซ้อเองเนี่ยเราจะคุยเสมอว่าถ้าองค์กรหรือบริษัทโตพวกเขาจะโตตามเรานะคะที่เนี่ยพนักงานหรือบุคลากรเนี่ย จะเติบโตขึ้นทุกๆเดือนมีเข้ามาสมัครทุกเดือนทุกปีตัวเลขของพนักงานจะโตขึ้นเยอะมากๆเดิมทีหลักสิบเองนะคะแค่10 60 70 คนนะคะทั้งองค์กรเลยคือรวมขนส่งทีมขนส่งเราจะเป็นทีมที่ค่อนข้างจะมีบุคลากรเยอะที่สุด operation ตรงนี้ประมาณสัก 40-50 คนเองแต่มันจะไปอยู่ทางฝ่ายขนส่งเยอะ ตอนนี้องค์กรพี่เฉพาะสาขาตรงนี้นะคะที่เป็นสำนักงานอยู่ตรงนี้
จำนวนกี่คนนะคะ
130ไม่รวมฝั่งธนฝั่งธนอีกประมาณ40 นะคะเรามีโลจิสติกที่ฝั่งธนด้วยที่เพชรเกษม
อะค่ะ อันนี้ก็คือในส่วนของโรงงานนี่คือเรามีทั้งหมดกี่โรงงานหรือว่ายังไงอะคะที่
โรงงานพี่มีโรงงานผลิตด้วยนะคะที่เป็น CNIC เป็นโรงงานผลิตตัวม้วน
อืม
ตัวที่เป็นกระดาษม้วนๆนะคะตรงนี้ไม่มีตัวอย่างคงรู้จักการที่แท้ในห้องน้ำนี่โรงงานผลิตเราอยู่ตรงนี้
อืม อืม
เดี๋ยวจะพาชมได้นะคะไปเก็บภาพได้โรงงานผลิตก็จำนวนคนก็อยู่ประมาณสัก
ค่ะ
ตรงนั้นน่าจะ30 คนซึ่งให้คน ชาวจีนเขาบริหารไปค่ะ
ค่ะแล้วในโดยส่วนตัวแล้วคุณมี inspiration ยังไงบ้างคะกับการทำธุรกิจเนี่ยค่ะ
โอ้โห inspiration แรงบันดาลใจนี่พี่บีบอกเลยว่าพี่บีก็ให้กำลังใจกับ ผู้ที่ทำธุรกิจรายใหม่หรือคนที่ทำธุรกิจมาสักระยะหนึ่งแล้วและประสบปัญหายิ่งโควิดเนี่ยพี่บีเห็นใจมากๆโควิดเนี่ย คือ เขาเจอผลกระทบค่อนข้างเยอะ ตัวเราเองก็เจอในภาวะที่ผ่านมาเมื่อ 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยหนักกันทั้งหมดนะคะ inspiration ที่พี่วีอยากจะให้เลยแล้วก็คือเอาตัวเองเป็นตัวอย่างดีกว่านะคะ ให้ดูที่ตัวเราก่อน พี่วีบอกเลยว่าการสร้างแรงบันดาลใจหรือเอาชนะอุปสรรคและปัญหาต้องสร้างกำลังใจให้กับตัวเองก่อน ให้เราคิดอยู่เสมอว่าตัวเราเนี่ยมันเจ๋งที่สุดแล้ว ตัวเราเนี่ยมัน1ในล้าน1ใน10ล้าน พยายามคิดอย่างนี้นะ ทุกคนสามารถคิดอย่างนี้ได้หมดนะ พี่บอกเลยว่าทุกคนเนี่ย มีดีทั้งหมดเลยนะ เราอย่าด้อยค่าหรือด้อยราคาตัวเองเด็ดขาด ขอให้เราให้ราคาตัวเองไว้เสมอว่า เรานี่เจ๋งมาก เรานี่เจ๋งมาก ใครไม่เห็นไม่รู้ แต่ตัวเราเองอ่ะให้กำลังใจตัวเองก่อน ถ้าวันนี้คุณให้กำลังใจตัวเองอย่างนี้เนี่ย คุณไม่ต้องห่วงเลยว่าคุณทำอะไรก็สำเร็จ อย่ายอมแพ้อีกตัวหนึ่ง อย่ายอมแพ้ คุณเอาชนะมันให้ได้ แล้วสิ่งที่คุณคิดจะทำเนี่ย พี่บอกเลยว่าพี่ฝากทริคนิดนึง ที่เขาบอกว่าอย่าใฝ่สูง ผิดนะคะ ใฝ่ให้สูงไว้ แล้วก็ไปให้ถึง แม้แค่ความคิดเนี่ย คุณยังคิดไม่สูง คุณคิดแค่แบบนี้ คุณจะโตได้ยังไงอ่ะ คุณไม่มีวันโตเลย แม้แต่ความคิดคุณยังกลัวเลย คุณไม่ต้องกลัว คุณคิดไปเลยว่า ต้องใฝ่สูง ต้องทะเยอทะยาน ต้องไปให้ถึง ต้องคิดอย่างนี้จริงๆนะคะ ไม่งั้นคุณไม่มีวันไปถึง แล้วให้คิดปลอบใจตัวเองไว้เสมอว่าเวลาเราเกิดปัญหาหรือเราเกิดวิกฤตเนี่ย เราเนี่ยแม่งเจ๋งสุดแล้ว เรานี่แม่ง1ใน10ล้าน เชื่อเหอะ เรานี่แม่งเจ๋ง เรานี่ลูกแม่ลูกพ่อ เรามีดี เราพยายามให้ตัวเองอย่างนี้นะ แล้วคุณรู้ไหม ความมั่นใจในตัวเอง แล้วก็ อย่าทำตัวให้เป็นน้ำที่ล้นแก้ว เราพยายามทำแก้วว่างๆไว้ตลอดเวลา เราพยายามถ่อมตัวอยู่ตลอดเวลาว่า ถึงแม้ว่าเราจะมีดี เรารู้ เราเก็บไว้ในใจ ขอให้คนอื่นประเมินเราดีกว่า เราโล่งๆไว้ เราเติมน้ำได้ตลอดนะ เราเติมน้ำได้ตลอดเลย พี่จะไม่มีวันล้นแก้วเลย ทุกวันนี้พี่สามารถที่จะคบคนทุกเพศทุกวัย ทุกระดับชั้น ไม่ว่ายากดีมีจน หรือว่าแค่ ยามหรือขับรถมอเตอร์ไซค์รับจ้าง พี่หวัดดีเขาหมดนะ พี่หวัดดีเขาหมดเลย ถ้าจะพูดย้อนหลังไปถึงธุรกิจตอนอยู่รามคำแหง 30/1 เนี่ย โอ้ในซอยนั้นนะพี่ไหว้เขาทั้งหมดเลย เพราะว่า ให้เราอยู่ได้ เพราะว่าพื้นที่มันแคบมากตอนอยู่รามอ่ะ เราต้อง ไป connection กับเขา เราต้องแจกของเขา เราต้องทำตัวอ่อนๆ ยิ่งโต ยิ่งสูง ยิ่งหนาว พี่จะบอกให้ยิ่งสูง ยิ่งต้องถ่อมตน แล้วก็เป็นคนที่ให้โอกาสคน พี่ว่าหลายคน ถ้าเดี๋ยวไปเจอถามพี่ทีดูว่าพี่บีเนี่ยลักษณะการ open ของพี่บีเนี่ยโอ้ยบ้านทำไมรับได้ทุกคนเลย เพื่อนๆบางคนไม่เข้าใจว่าทำไมบ้านนี้รับแขกได้หมดเลย บ้านไม่มียาม ไม่มีล็อก ไม่มีอะไรเลย แต่พี่บียินดีต้อนรับหมด ทุกคนที่เดินเข้าบ้านพี่หรือทุกคนที่เดินเข้ามาในบริษัทพี่ต้องมีของติดไม้ติดมือไปทุกครั้ง ทุกคนที่ขอความช่วยเหลือพี่ ทุกคนจะไม่มีวันผิดหวังเลย มากน้อยพี่บีจะให้โอกาสเขาที่เดินเข้ามา จริงๆจะไม่มีใครที่เดินเข้ามาหาพี่แล้วเดินกลับมือเปล่า จะมีมากน้อยคุณต้องมีติดมือ อย่างน้อยไม่เป็นเงินเป็นทองก็เป็นโอกาส เป็นงานที่พี่มีให้ เป็น connection ที่พี่ส่งต่อให้ เอ้ยไปหาคนนี้เลย พี่ให้เบอร์ ไปหาคนนี้เลย เนี่ยทุกอย่างมันโอเคทั้งหมดเลย คือ เราไม่ถือตัว ให้ใจ ให้โอกาสคน ไม่ดูถูกคน เนี่ยค่ะ ตรงนี้
สำหรับเป้าหมายของ Power Ola ในปีนี้ค่ะคือตั้งเป้าไว้ยังไงบ้างแล้วก็เป้าหมายสูงสุดในการทำธุรกิจอะค่ะคืออะไร
ดีค่ะ เป้าหมายปีนี้เป้าหมายเนี่ยเราบอกไปแล้ว 1,800 ปีนี้นะคะ 1,800 ปีนี้ทำไมที่นี่ต้องตั้งเป้า 1,800 ล้าน เพราะว่าเราจะต้องผ่าน 1,500 ให้ได้ ถ้าเราอยากได้เป้า เราอยากได้ตัวเลข 1,500 ล้าน เราต้องตั้งเท่าไหร่หนูว่า เราต้องตั้งเท่าไหร่ เราจะมาตั้ง 1,500 ไม่ได้เด็ดขาด เราต้องตั้งสูงกว่า ไม่งั้นเราจะไม่มีผ่านตรงนี้ แรงกดดันตรงนี้มันจะส่งต่อไปให้กับฝ่ายทีมขาย
อ่า
การตั้งเป้าของพี่ในอนาคตนะคะ อีก 5 ปีข้างหน้าเนี่ย ตัวเลขพี่ 5,000 ล้าน
อืม
5,000 ล้านมาได้ยังไง พี่มีแผนสำรองไว้หมด 5,000 ล้านพี่บีจะบุกตลาดออนไลน์
อืม
ตลาดออนไลน์พี่บีเริ่มต้นแค่ 3 ล้านบาทเชื่อไหมทำแบบงงๆ พี่ไม่คิดจะขายเอง แต่พี่ขายเข้าเพจ เพจตอนนี้ไลค์เห็นไหมเห็นวีวีเห็นทิชชู่มาเยอะมากๆ เป็นไวรัลลง TikTok ลงเพจ ลงแชร์กันใน Facebook เยอะมากๆนะคะ อีกตัวหนึ่งจะเป็นตัวของการสร้างแบรนด์ OEM สร้างแบรนด์ OEM ตัวพี่เองได้วัตถุดิบที่ดีที่สุดจากโรงงานหนังสือพิมพ์ยี่ห้อหนึ่งนะคะ ไม่เอ่ยชื่อ ซึ่งเราได้วัตถุดิบจากตรงนั้นมา ซึ่งก็เป็นต้นต้นของเมืองไทยเลย ดังมากค่ะหนังสือพิมพ์ยี่ห้อนี้ นะคะ ก็ได้วัตถุดิบของโรงงานนั้นมา แล้วก็เราก็ได้ไปเป็น partner กัน ซึ่งตัวพี่เองพี่มั่นใจเลยว่าเราน่าจะได้ต้นตอที่ดีที่สุด พี่ก็จะเอาวัตถุดิบตัวนี้ขายเข้าไปกับให้กับ B2B คือองค์กรด้วยกัน พวกที่อยากจะผลิตกระดาษ พี่ก็ขายวัตถุดิบตัวนี้เข้าไป แล้วก็รับสร้างแบรนด์ OEM ODM OEM ก็ Original Manufacturing Equipment เราสร้างแบรนด์ให้คุณในชื่อคุณ ถ้าน้องๆสนใจก็ยินดีนะคะ มาได้ คุณจะได้ราคาที่ดีที่สุด คุณจะได้ราคาที่ดีกว่า เราจะไม่มีวันที่แพงกว่า ไม่งั้นพี่กระดาษขายได้ไม่เยอะขนาดนี้ เดือนหนึ่ง7 ล้านชิ้น กระดาษไม่ขายได้เยอะขนาดนี้ พี่แชร์ใคร พี่แชร์เยอะมาก พี่แชร์แม้กระทั่งแบรนด์ข้างบน แบรนด์ห้าง แบรนด์ตัว high-end <laughs> พี่แชร์หมดเลย เพราะภาวะโควิดต้องขอบคุณเขา ภาวะโควิดทำให้พวกเราดิ้นตาย ลูกค้าก็ดิ้นตายเหมือนกัน ไปห้างไม่ได้ก็มาเดินตลาดกันสิคะ มาเดินตลาดนัดกันสิคะ รถเบนซ์จอดตลาดนัดตลาดรถเล่กันบานเลย เขามาเจอวีวีสิ วีวีพี่ไม่ขี้เหร่ไง สินค้าแม่งไม่มีฝุ่น พอไปจับมาเสือกใช้ดี ใช้ดีเสร็จเอ้าติดใจสิคะ
อืม
อีกตัวหนึ่งที่จะต้องถึงเป้าหมาย 5,000 ล้าน เพราะตัวไหน ตัวสินค้าที่ต้องไปอาเซียน CLMV พี่บีต้องไป เพราะว่าชาวต่างด้าวมาอยู่เมืองไทยเยอะมากนะคะ ยิ่งสมุทรปราการเนี่ย ฟังแล้วขนลุกนะคะ ขนส่งแรงงานอยู่ที่สมุทรปราการนี่เยอะที่สุดในประเทศไทย มาอยู่ที่ตรงเนี้ย แล้วพี่บีอ่ะมีเหมือนกับว่ามีลูกค้า target group ของเราเนี่ยอยู่ในรอบตัวของเราเลย
ค่ะ
ตัวนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่เราจะต้องออกอาเซียนออกนอกประเทศ ฉะนั้นมี 4 ตัว 1 ออนไลน์ 2สร้างแบรนด์
ค่ะ
OEM 3 ขายวัตถุดิบเข้าองค์กร แล้วก็ 4 ขยายงานออกภาคอาเซียน CLMV กัมพูชา ลาว พม่า เวียดนามพี่บีเอา
อืม
4 ประเทศนี้ก่อนค่ะ
อืม
5,000 ล้าน
5,000 ล้านถึงแน่นอนใช่ไหม
ค่ะ คิดว่าไม่เคยพลาด
อืมค่ะ
ไม่เคยพลาดก็เนี่ยทำมา
อืม
10 กว่าปี
อืม
ธุรกิจของกระดาษนะคะ แต่ก่อนหน้านี้ก็ทำอย่างอื่นอยู่ แต่ในบรรดาธุรกิจกระดาษทำมา 10 กว่าปีแล้วค่ะ
ค่ะอะไรที่ทำให้กระดาษชำระแบรนด์วีวีแตกต่างจากแบรนด์อื่นนะคะ
QC ค่ะ
QC
คุณอย่าลืมนะของสั่งเข้าจากจีนทุกยี่ห้อ
คุณภาพ
ประเทศไทยก็ยังไม่มีอะไรโดดเด่นที่จะออกมาโดดเด่นในเป็นตัว product ที่จับต้องได้ แต่สุดท้ายประเทศจีนเนี่ย ประเทศมหาอำนาจที่สุดในโลกแล้ว คุณดูถูกประเทศจีนไม่ได้เลย แต่อย่าเผลอ อย่าเผลอ ถ้าคุณไม่ QC ทุกล็อตนะ คุณเสร็จ พี่บี test มาแล้ว ลองดูที่ไม่ test ไม่ test ปั๊บเป็นไงเนื้อกระด้าง เนื้อหยาบ ลังแพ็กเกจมันเอียงอย่างเงี้ย ลักษณะอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยเราต้องมานั่งดูกันเลยนะคะ เราต้องมานั่งดูกันเลย ดูดิฟิล์มสีเสือมันได้ไหม กระดาษมันบางไปไหม ฉีกแล้วรู้สึกว่ามัน QC ทุกรอบ แล้วก็ทุกครั้งพี่บีเจอปัญหาเนี่ยนะ พี่บีบอกโรงงานเลยว่า อย่าทำอย่างนี้ คุณต้อง QC ก่อนถึงเรา อย่ามาให้เราต้องมานั่ง QC คุณกลับเลย เพราะว่าของเราเวลาสั่งทีนึงมันเป็นล้านชิ้น มันมาเป็นร้อยตู้อะ ตู้ละพันลังอะ มันมาเป็นร้อยเป็น200ตู้อะ QC ทุกครั้งไง เขาถึงไม่กล้ามั่ว ถ้าเราไม่ QC ทุกครั้งนะ มั่วมาเรื่อยๆ คุณรู้ไหมการ save ของเขาครั้งหนึ่งเนี่ย ถ้าเขาเปลี่ยนเนื้อเยื่อกระดาษครั้งเดียวอ่ะ เขาได้กำไรไปเป็นล้าน กว้างคูณยาวเนี่ย พี่บีต้องจับวัดเลยนะคะ กว้างคูณยาวเนี่ย สเปคเท่าเดิมไหม ต้องนั่งวัดกันอย่างนี้จริงๆนะ แล้วนั่งจับเนื้อกันอย่างนี้จริงๆนะ เราทำอย่างนี้ทุกวันทุกวัน จนคุณภาพเรานำทิชชู่เราไม่มีฝุ่น คนเป็นภูมิแพ้ใช้ทิชชู่พี่บีได้ ไม่มีฝุ่นจริงๆ ค่ะ
อืมค่ะโอเคค่ะสำหรับใครที่อยากจะเป็นคู่ค้าทางธุรกิจหรือว่ากับทางคุณบีเนี่ยค่ะคือสามารถติดต่อได้ทางช่องทางไหนบ้างยังไงอะค่ะฝากช่องทางการติดต่อไว้ได้เลย
อ๋อ ช่องทางการติดต่อของพี่บีจะมีเว็บไซต์บริษัทนะคะ www.powerolan.com นะคะ แล้วก็ Vivi Thailand ที่เป็นเพจ Vivi Thailand แล้วก็มี Line @Vivi Thailand Line แอดนะคะ แล้วก็น่าจะมี TikTok ในช่องของ Vivi Thailand ด้วยนะคะ ติดต่อได้ แล้วก็ ในเว็บไซต์จะมีเบอร์โทรศัพท์จะมี ทุกอย่างเลยจะมีแอดมินคอยตักคอยรับและคอยตอบ ยินดีตรงนั้นได้เลยค่ะตามช่องทางนั้น
ค่ะ
ค่ะ
โอเคเนาะโอเคค่ะเดี๋ยวรบกวนคุณบียืน insert สักนิด